สวัสดีครับ กันอยู่ สบายดีกันไหม มีใครเหงาเหมือนกันบ้าง สวัสดีครับทุกคน คิดถึงเหมือนกันครับ ช่วงนี้ทำอะไรกันบ้างจ๊ะ สบายดีกันไหม คิดถึงเหมือนกัน มอสซี่เบอร์รี่ กินข้าวยังครับ กินแล้วครับ กินตั้งแต่ สี่โมงครึ่งครับ หยุดกินที่สี่โมงครึ่งครับ เหงาตัวเท่าบ้านเนาะ สวัสดีครับ from Sendai Japan こんにちは佐藤さん元気ですか私元気ですหนุ่มชัยนาทหล่อครับ น้องซันเด็กชัยนาทนะครับ พระเอกลูกทุ่งสุดหล่อ พี่ไอเป็นไงสบายดี เหงานิดหน่อยครับ เพราะว่า ช่วงนี้ก็ ทุกที่เป็นเหมือนกันหมดก็คือ ถ่ายรายการน้อยลง คือปกติก็จะไปถ่ายรายการแบบ อาทิตย์หนึ่งสองวันสามวันอะไรเงี้ยครับ แต่ว่า ช่วงเนี้ยช่วงช่วงเดือนนี้ทั้งหมดก็หลายสตูดิโอก็ไม่มีการถ่ายทำนะครับ เพราะว่าก็ รักษามาตรการ ครับ ตีป้อมทุกวันเลย ป้อมอะไรอ่ะ มันคือเกมใช่ไหม Hi your fans from Singapore Singapore Hi สบายดีนะ How are you พี่ไอเป็นไง พี่ไอก็สบายดีครับ เรื่อยเปื่อยครับ ต้าสบายดีนะ กินแล้วก็นอน ไหนใครแนะนำหน่อยว่า สมมติเราต้องอยู่บ้าน ไม่ต้องสมมติละมันคือเรื่องจริง ถ้าเราต้องอยู่บ้านทั้งวันติดต่อกันแบบ สามวันสี่วันอะไรเงี้ย เราควรจะทำกิจกรรมอะไรบ้างเวลาอยู่บ้าน หืม ร้องเพลงให้ฟังหน่อย อยากฟังเพลงอะไรจ๊ะ Hi all the way from ยู เอส เอ สวัสดีครับ ยู เอส เอ Which state do you live in ยู เอส เอ ครับ Kitchen มาลีสวัสดีนะจ๊ะ ใครอยากกินขนมสุขภาพนะครับ เข้าไปเช็คเข้าไปสั่งได้เลยที่ Kitchen มาลีนะครับ อร่อยมากเป็นขนมคลีนนะครับ สุขภาพดีนะครับ Mabuhay all the way from Philippines Mabuhay ไหนๆก็มาแล้วอยากฟังพี่ไอร้องเพลงเพลงอะไรดีครับ คำสัญญาพอมากขอบคุณมากครับคำสัญญาประกอบแม่นาคพระโขนงช่องช่องเก้านะครับ เป็นละครอของบริษัทยามานะครับ ของน้องเอมมี่ น้องเอมมี่แม็กซิมนะครับ แล้วก็มีน้องขวัญอุสามณีกับน้องนิวชัยพลเป็นเป็นแม่นาคกับพ่อมากนะครับ ไปฟังได้ชื่อเพลงคำสัญญานะครับ ใน YouTube พี่ไอซ์มีเข่าแล้วยังเหงาอีกเหรอ <laughs> ก็เขาไม่สนใจเราไง <laughs> Hi from Malaysia Malaysia เป็นยังไงบ้างครับ How do you do? กลับชัยนาทบ้างไหมซันไม่ได้กลับเลย กลับไม่ได้พ่อพ่อไล่ไม่ให้กลับแม่ไล่ไม่ให้กลับ เขาเอ่อให้วิดีโอคอลอย่างเดียว ทรงผมครับใช่ครับ มัดจุกอยู่ครับต้าขอบคุณมากครับทุกคนครับ ขอบคุณที่เข้ามาทักทายครับ ออกกำลังกายครับพี่ไอพี่ไอออกกำลังกายทุกวันนะครับ มีตารางออกกำลังกายวันละหนึ่งชั่วโมงทุกวันนะครับ weight training แล้วก็ cardio นะครับ cardio วันละสี่สิบห้านาที แล้วก็ weight training วันละครึ่งชั่วโมงนะครับ มีห้องออกกำลังกายที่บ้านเลย ดู Netflix นะครับ ก็ดูตลอดเลย Netflix ปกติเป็นคนไม่ดูแบบซีรีส์ไม่ดูแบบอะไรเลยอ่ะ นี่คือแบบ ดูไปหลายเรื่องมากเลยอ่ะ แนะนำให้ไปดูเรื่องที่เป็นแบบเหมือน Vampire on board นะครับ เป็นแบบมีแวมไพร์บนเครื่องบินอะไปดูนะจำชื่อเรื่องไม่ได้สนุกดี หัดทำอาหาร อืมอืมอืมน่าสนใจครับ ล้างจานเออ เป็นกิจกรรมที่หลายๆคนแบบไม่ชอบนะ ชอบกินแต่ไม่ชอบล้างจาน เออเออเออซื้อที่ระบายสีมาฆ่าเวลาได้ดีเออ น่าสนใจนะ แบบเป็นแบบ painting เงี้ยเนาะ น่าสนใจ น่าสนใจ TikTok เออคิดไม่ออกฮะ TikTok ว่าอะไรดี มีคนบอกว่าให้ไปเล่น TikTok TikTok มันต้องเป็น Content Provider พอสมควรเนาะ มันต้องเป็นแบบ Content Provider Content Creator อย่างเงี้ยนะ มันต้องคิดเก่งๆ ทำเก่งๆ เป็นกำลังใจให้คนไทยทุกคนจาก ยู เอส เอ ขอบคุณมากครับ ป้าอยู่บ้านเลี้ยงหนอนผีเสื้อ คุณป้าอยู่รัฐอะไรครับ สวัสดีนะครับ Kansas อ๋อ อยู่ Kansas ครับ ปลูกต้นไม้ โอเคครับ ดูหนังสักเรื่อง ดูซีรีส์วนไป ไอ จี พี่ไอชื่ออะไรนะคะ อ้าว ก็อันที่น้องดูอยู่นี่ไงครับ ไอซ์ลันยู ใช่ไหมครับ คิดถึงเจอล่าสุดคอนเสิร์ตปลายปีที่พัทยา โอ้คิดถึงเหมือนกันครับ ขึ้นเวทีงาน ล่าสุด อย่าเรียกว่างานล่า เฮ้ย เดี๋ยวนะทุกคน เดี๋ยวมาคุยได้ไหมพอดี รอคุยกับหลานอยู่ น้องมะม่ง แล้วแบบหลานไม่ยอมคุย ตอนนี้เดี๋ยวจะได้คุยกับหลานแล้ว ขออนุญาตนะ ไปคุยกับหลานก่อนนะ กลับมาแล้ว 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 อ้าว ไม่มีคนอยู่แล้วเหรอ กลับมาแล้ว ยังมีคนอยู่ไหม ฮัลโหล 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 กลับมาแล้ว กลับมาแล้ว โทษทีตะกี้รีบไปคุยกับหลาน คือรอหลานคุยด้วยมาประมาณสามวันแล้วหลานยังไม่มีอารมณ์คุยด้วย แล้วเมื่อกี้แม่เขาเพิ่งโทรมาบอกว่าโอเคมีอารมณ์จะคุยละ ก็เลย รีบกดไปคุย ไม่ได้เจอหลานนานมาก ปกติจะเจอหลานแบบ เกือบทุกอาทิตย์เลย นี่ก็คือไม่ได้เจอเลย หลานยอมคุยด้วยแล้วดีใจ หลังจากรอคอยมาหลายวัน สวัสดีครับทุกคนครับ อยากให้พี่ไอร้องเพลงแค่คนโทรผิด ร้องอะได้ แต่ว่าตอนนี้ถูกคีย์หรือเปล่าก็ไม่รู้นะ เพราะว่า ไม่ได้ร้องเพลงมานาน <laughs> สวัสดีครับทุกคนครับ สบายดีไหมครับ ตอบยากอะครับ ก็เหมือนจะสบายนะครับ แต่ไม่สบายครับ มันเหงาเนาะ สวัสดีครับ ฉันหูหนวกพูดไม่ได้ แต่ว่าฟังฟังได้ไหมครับ ฟังเข้าใจไหมครับ ส่งกำลังใจให้นะครับ ส่งกำลังใจให้นี่หัวใจ หัวใจทำยังไงมือเดียวหัวใจ เอ๊ะส่งกำลังใจให้นะครับ คิดถึงนะครับ สบายดีไหมครับ สบายดีครับ ทำอะไรอยู่ครับ กำลัง Live Instagram ครับ ตอนแรกก็ว่าทำไมมีข่าวอ๋อ มีฟิลเตอร์ อ่า ใช่ครับ จะได้ดูมีมิติขึ้นมานิดนึงครับ คิดถึงพี่ไอจังเลย พี่ไอก็คิดถึงทุกคนเหมือนกันครับ ไม่รู้เมื่อไหร่จะได้เจอกันเนาะ อีกนานแสนนาน เสียงเหนื่อยๆไม่ได้เหนื่อยครับ พอดี <laughs> นอนอยู่มันก็เลยแบบมีความแบบแบบเสียงคลุมเครือ ไม่ได้เหนื่อยไม่ได้อะไรเลยครับ พี่ไอเอาเสื้อมือสองมาให้ ซี เอฟ อีก เอาจริงเปล่า มีหลายตัวเลยนะ เอาเปล่า อย่าล้อเล่นนะ ลุกขึ้นยืนหน่อยครับ <laughs> ไม่ได้ครับ เพราะว่าอยู่ใต้ผ้าห่มอุ่นครับพี่แอม ขอสามคำโควิดค่ะ นึกไม่ออกเลยครับ รักษาสุขภาพคิดถึงครับ คิดถึงครับ คิดถึงเช่นกันครับ พรุ่งนี้วันเกิดแล้ว Happy Birthday ล่วงหน้านะครับ from Germany นะครับ Guten Tag Guten Morgen Germany นะครับ ร้องเพลงให้ฟังหน่อย โอเค เอ่อ เพลงอะไรดีฮะ นึกไม่ออกครับ อยากฟังเพลงอะไรบอกมาแล้วกัน ลูกศิษย์ ลูกศิษย์ ไม่ใช่ลูกสุด ลูกศิษย์ครูสมยศ โอเค เดี๋ยวบอกพ่อให้นะครับ สวัสดีครับ อยากเจอกันอีกเช่นกันนะครับ คุณแม่ยุวดีนะครับ มีโอกาส เอ่อ พูดเป็นภาษาอีสานว่าอะไร เอ่อ เอ่อ พ่อหน้ากันเด้อ ถูกไหมครับ from Cambodia จุ่มเรียบรัว เอ่อ จุ่มเรียบเลีย จุ่มเรียบซัว บองสลังโอน Devil Horns are nice touch ดีนะครับน้องทำดีเนาะ ทักทายจากไต้หวันครับ สวัสดีครับ ไต้หวัน ไต้หวันต้องพูดว่าอะไรครับ นีฮ่าวปะครับ เอ่อ 对不起 ไม่ใช่ อันนั้นแปลว่าขอโทษอะไรอะ นีฮาวมะ อ่ะ อยู่ดีครบหนึ่งปีแล้วนะครับเบสขอบคุณมากเลยใช่เพลงเพลงที่ไอทำเองนะครับชื่อเพลงอยู่ดีอยู่ใน YouTube นะครับครบหนึ่งปีแล้วนะครับแล้วก็ยอดวิวก็หยุดไปตั้งแต่เมื่อหนึ่งปีที่แล้วนะครับเหมือนไม่เคยมีเพลงนี้เกิดขึ้น Oh my god, you can speak Khmer. I can say only จุ่มเลียบเลียจุ่มเลียบซัวเอ่อบองสลังโอนออกุล like that, only that. Is there have any words you can teach me ครับคนที่อยู่ในอยู่ดีเขาฟังเพลงพี่ไหมฮะไม่เข้าใจคำถาม Perhaps love สวัสดีจากญี่ปุ่นครับสวัสดีครับこんにちは元気ですか会いたかったです日本さん日本人頑張ってください Love all your music ขอบคุณมากครับ Thank you very much ครับ for all your support ครับเงาเหมือนเดวิลเลยใช่สบายดีนะน้องไม่เจอกันเลยได้ไปไหนบ้างอะเบ้าไปอยู่บ้านทำอะไรนะครับก็ฟังเพลงดู Netflix อ่านนู่นนั่นนี่ไปเรื่อยเปื่อยครับคิดถึงคลิปพี่ไอพาเที่ยวขอบคุณครับไม่ได้ไปเที่ยวไหนแล้วอะดีคิดถึงทะเลมากเลยแต่เขาไม่คิดถึงเราเฮ้มีหนังแนะนำไหมคะเอ่อมันมีเรื่องหนึ่งอ่ะเอ่อในเน็ตในในเดี๋ยวนะมันชื่อเรื่องอะไรจำไม่ได้มันอยู่ใน Netflix อ่ะมันชื่อเอ่อมันเป็นเรื่องของคนที่เหมือนตายไปแล้วแล้วก็ออกมาจากหลุมออกมาจากหลุมไม่ได้เป็นผีนะเป็นคนปกติเหมือนคืนชีพอ่ะแล้วก็มีเรื่องราวเกิดขึ้นมากมายอะไรเงี้ยลองไปดูแต่จำชื่อเรื่องไม่ได้แต่ว่าดูแล้วรู้สึกแบบเว้ยโอเคอ่ะสนุก Hello from Cambodia. Your voice and music always romantic. Thank you very much for your support. I hope you doing fine นะครับ <laughs> เพี้ยนไปละ ไอชอบดูหนังแนวไหน ไอชอบจริงๆไอชอบ horror นะครับ ไอชอบเหมือนแบบหนังผีนิดหน่อยอะไรเงี้ย เป็นแบบ แต่ก็ชอบดูหนังตลกเหมือนกัน เป็นแบบ humor murder อะไรเงี้ย แบบ dramatic ก็ชอบ ชอบทุกอย่างเลย ถ้าโควิดหายไออยากไปประเทศไหนครับ อืม ตอนนี้ ไม่ประเทศไหนอะครับ เอาในประเทศก่อนดีกว่า <laughs> ถ้าไปในประเทศไทยได้ก็ดีใจแล้วครับ Glitch หรือเปล่าไอไม่แน่ใจอะใช่ไหมครับ ลองดูที่มันแบบเหมือนออกมาจากหลุมอะครับ อยากให้รีวิวตอนไปเที่ยวพร้อมบอกค่าใช้จ่าย อยากรู้ประเทศอะไรครับ คือไอซ์จะมีทริปเที่ยวแบบประมาณสามแบบ ก็คือถ้าไอซ์ backpack เองก็จะค่อนข้างแบบไม่แพงอ่ะ เพราะว่าถ้าไอ backpack เองก็เหมือนไอแบบอยากไปแบบสัมผัสชีวิต backpacker อะไรเงี้ย ทั้งที่พักตั๋วเครื่องบินหรือว่า transportation การเดินทางทั้งหลายมันก็จะเป็นเหมือนแบบ local life แบบแบบพยายามใช้ชีวิตให้เหมือนคนในท้องถิ่นนั้นเลยอะไรเงี้ย มันก็จะแบบไม่ได้ค่าใช้จ่ายก็จะไม่ได้สูงเลย แล้วก็มันก็จะมีที่ไปแบบเป็นเป็นกลุ่มไอก็จะเลือกไปเป็นกลุ่มกับพี่ๆที่เป็นเหมือน world traveler ไปในประเทศที่มันแบบค่อนข้างเดินทางยากไปคนเดียวไม่ได้อย่างเช่นไปมาดากัสการ์ไปเลบานอนอะไรเงี้ย คือเขาจะเป็นพี่ๆในกลุ่มแบบชื่อ Travel Mania ครับ เขาก็จะไปประเทศที่มันแบบไปยากๆแล้วเราก็จะติดสอยห้อยตามไปกับเขาด้วยก็พอขึ้นชื่อว่าประเทศยากค่าใช้จ่ายก็จะแบบสูงขึ้นมานิดหนึ่ง แต่ถ้าเป็นทริปที่ค่าใช้จ่ายแบบน่าจะแบบสูงสุดอะไรเงี้ยก็จะเป็นแบบ Family Trip ครับ เพราะว่าเหมือนแบบให้ครอบครัวไปด้วยแล้วเราก็อยากดูแลเขาให้ดีที่สุดอะไรเงี้ยใช่ไหมอย่างตอนไปเคนยาแทนซาเนียกับพ่อแม่อะไรเงี้ยคือเราก็อยากให้เขาแบบสบายที่สุดคือปกติคนทั่วไปเขาก็จะนั่งรถประมาณแปดชั่วโมงจากอ่าเคนยาไปแทนซาเนียเพราะว่าก็นั่นแหละปกติเขาก็จะนั่งรถกันแต่แปดเก้าชั่วโมงแต่เรารู้สึกว่าคุณพ่อคุณแม่เราอายุเยอะแล้วเราก็เลยตัดสินใจนั่งเป็นเหมือนเป็น private jet จากเคนยาไปแทนซาเนียซึ่ง ก็ น่ากลัวเหมือนกัน <laughs> เป็นเครื่องใบพัด เลยทำให้กลายเป็นแม่กลัวเครื่องบินไปเลย ก็ไม่รู้ดีไม่ดี คือหวังดีอยากให้แม่แบบไม่ต้อง ไม่ต้องแบบ นั่งไกลแบบแปด เก้าชั่วโมงอะไรเงี้ย เออ แต่กลายเป็นแบบ คุณแม่ก็กลายเป็นกลัวเครื่องบินไปเลย เพราะเครื่องบินมันเป็นลำเล็กแล้วมันเป็นเครื่องบินใบพัดอะไรเงี้ย อืม Did you ever visit Cambodia or plan to visit or not in the future? Oh, I've been to Cambodia um for many times. I guess um, more than ten times because every year I've been to Cambodia. I love Cambodia นะครับ มีคนทักว่าพูดเหน่อบ้างไหมปกติครับ เพราะว่า เป็นคน ชัยนาทอะครับ ก็จะ พูดเหน่ออยู่แล้ว โอ้ น้องมาร์ทเป็นแฟนคลับพี่ไออายุสิบขวบตอนนี้ติดโควิดตัวร้อนมากส่งกำลังใจให้นะครับ ให้ทั้งครอบครัวเลยนะครับ แล้วก็น้องมาร์ทด้วยนะครับ หายไวๆนะครับ ขอให้แข็งแรงไวๆนะครับ อ่า Ashin of the North โอเคดูแล้วครับ Kingdom ใช่ไหมครับ ที่เป็นภาคแยกใช่ไหมครับ ดูแล้วครับ ดูแล้ว วันนี้วันแม่ ส่วนพี่ไออยากพาคุณแม่ไปไหน อยากพาไปหลายที่เลยครับ แต่ว่า ไปไม่ได้ครับ ได้แต่วิดีโอคอลคุยกับแม่ครับ ไอก็ไม่รู้จะคุยอะไรนะเนี่ย ไอก็ เหงาๆก็มาคุยกับทุกคนแล้วก็ หวังว่าทุกคนจะสบายดีนะครับ เอาล่ะไอจะ บายบายทุกคนแล้วนะครับ How about COVID there, brother? Do you mean in Thailand เหรอครับ อืม The COVID case in increased every day. Uh, we try to take care ourselves the best in every day also เหมือนกัน เดี๋ยวอ่านเม้นต์กันนะ ดีใจที่ได้คุยหาเวลาคุยยากเนาะขอบคุณครับ ก็ในรอบหลายเดือนก็คือเพิ่งจะมาไลฟ์นี่แหละเนาะโชคดีปลอดภัยเช่นกันครับ รอซิงเกิลใหม่นะครับพี่ก็ตอนนี้มีเพลงประกอบละครอยู่นะครับคำสัญญาเพลงประกอบละครแม่นาคนะครับไปฟังได้นะครับอ๋อน้อง อี คิว ติดโควิดอยู่โรงพยาบาลหายไวๆนะครับคุณแม่ด้วยนะครับขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงโดยเร็ววันนะครับหายจากโควิดโดยเร็ววันนะครับรักษาสุขภาพเช่นกันนะครับทุกคน Take a good care of yourself ค่ะโอเค you too ครับ Hi from Philippines Mabuhay ครับ Mabuhay โอเคไม่มีอะไรแล้วครับทุกคนก็ดูแลสุขภาพนะครับแล้วก็อารมณ์ดีกันเข้าไว้นะครับหมายถึงว่าพยายามไม่เครียดนะครับโอเค take care นะครับสวัสดีทุกคนเลยบ๊ายบาย